แอนนี่ บรู๊ค ปลื้ม น้องฑีฆายุคว้ารางวัลสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ 100 คะแนนเต็ม ตอกกลับคนดูถูก
นะครับน้องทีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับผม
ผ่านมรสุมชีวิตมาอย่างมากมาย สำหรับสาวแอนนี่ บรู๊ค พยายามทำงานทุกอย่างหาเลี้ยงลูกและครอบครัว แม้งานก็น้อย ไม่ได้มีคนจ้างมากมายเหมือนสมัยโด่งดัง แถมแม่ก็มาป่วย ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้น้องฑีฆายุ ลูกชายวัย 8 ขวบ ก็ขยันขันแข็ง ช่วยแม่เอาของไปขายที่โรงเรียนเพื่อหารายได้อีกทาง ล่าสุด แอนนี่ บรู๊ค ก็ได้โพสต์ IG ชื่นชมน้องฑีฆายุลูกชายคนเก่ง ซึ่งล่าสุดก็ได้คว้ารางวัลการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษยอดเยี่ยม ได้ 100 คะแนนเต็ม มาให้แม่ได้ภูมิใจด้วย โดยระบุข้อความว่า วันนี้เด็กชายฑีฆายุด้วยวัย 8 ขวบกว่า ทำให้แม่แอนภูมิใจด้วยการคว้ารางวัล Excellence of Interview English 100 คะแนนเต็ม เคยมีคนบอกว่าแม่แอนหัวสูงให้ลูกเรียนทำไม วันนี้คำตอบอยู่ที่ภาพตรงหน้า เด็กเรียนเก่งเรียนดีควรได้รับโอกาสการศึกษาที่ดี แม่รักทีที่สุด สุดที่รักของแม่ หลังจากนั้นก็ได้มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมน้องฑีฆายุเป็นอย่างมาก ทั้งที่หล่อและเก่ง รวมถึงยังกตัญญูอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ